สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องมาเตรียมดินค่ะ ฮองพื้นนะคะ ฮองพื้น หลุมอ้อยนะคะ ร่องอ้อยที่เฮาไถไว้แล้วนะคะ พี่น้อง ไถไว้แล้วค่ะ นี่ก็คือขี้งัวนะคะ พี่น้อง ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ก็คือขี้งัวที่เฮาหมักทิ้งไว้ค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือหมักทิ้งไว้หลายเดือนแล้วค่ะ หมักทิ้งไว้หลายเดือนแล้วนะคะ กะเพื่อลดความร้อนนะคะ ลดความร้อนในปุ๋ยนะคะ เวลาเอาไปรองพื้นกะสิได้ พืชกะสิได้บ่ฮ้อนนะคะ พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งคือลดวัชพืชพร้อมค่ะ เพราะว่าขี้งัวนะคะ ขี้งัว งัวกินพืชนะคะ พี่น้อง กินหญ้ากินหยังเสียค่ะ เวลาเฮาเอาไปโหยเลยสิกะหญ้าเกิดดีบักคักค่ะพี่น้อง อันนี้กะหมักไว้แล้วนะคะ ทีนี้กะสิเอาไปรองพื้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนำมาเบิ่งเด้อค่ะ หมักไว้ หมักแต่ขี้งัวค่ะเนี่ย บ่ได้ใส่กากอ้อยนะคะ นะคะ พี่น้อง นี่คือร่องอ้อยเฮานะคะ ร่องอ้อยเฮาที่เฮารื้อออกค่ะ เฮาสิลงพืช เฮาสิลงอ้อยอีกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเฮาสิรองพื้นก่อนนะคะ สิรองพื้นแล้วกะสิรองพื้นทิ้งไว้ แล้วกะสิโรยปูนขาวไว้นะคะ พี่น้อง เพราะว่านี่กะพี่น้องก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นแปลงอ้อยเก่านะคะ อยากพักดินอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็ให้พี่น้องพักดิน ไถตากแดดพักดินไว้เด้อ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือดินนะคะ ดินที่เฮาพักไว้แล้วมื้อนึง ไถแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ พี่น้อง ไถแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็มื้อนี้ก็มารองพื้นนะคะ มารองพื้นแล้วก็มาโรยปูนขาวตากแดดไว้นะคะ ฆ่าเชื้อค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ โรยทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ พี่น้อง นี่คือเฮาโรยทั่วทั้งแปลง เพราะว่าแปลงตรงนี้เป็นแปลงอ้อยเก่านะคะ เฮากะย้านเชื้อโรคมันมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้กะหน้าฝน เชื้อโรคสิมากับฝนนะคะ พี่น้อง ขนาดปลูกฟักทองไว้นี่บ่เหลือเลยค่ะ ราน้ำค้างลงเบิดค่ะ พี่น้องค่ะ อ้อยก็คือกันนะคะ มันก็สิมีโรคคือกันนะคะ พี่น้อง อันนี้เฮาก็เลยป้องกันไว้เนาะค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าพี่น้องอยากโรยปูนขาวคือจั่งเฮาก็เอาไปโรยได้เด้อค่ะ ซื้อไปโรยได้เลยนะคะ มันมีขายอยู่ตามร้านขายอุปกรณ์ทางการเกษตรค่ะ พี่น้องค่ะ ไปซื้อได้นะคะ ราคากะบ่ได้แพงมากมายค่ะ พี่น้อง นี่คือเฮาเตรียมปลูกแล้วนะคะ พี่น้อง เตรียมปลูกแล้วนะคะ ท่อนพันธุ์ตอนนี้เฮากะเอาแช่น้ำไว้เรียบร้อยนะคะ เอาแช่น้ำส้มควันไม้กับ แช่ไตรโคเดอร์มานะคะ พี่น้อง ผสมกัน เพราะว่าอ้อยที่เฮาเอามาปลูกคืออ้อยที่เฮาคัดออก เป็นอ้อยที่มันบ่ค่อยสมบูรณ์ เฮาคัดออกแล้วเฮากะเอามาปลูกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นมันสำปะหลังเฮาที่เอาลงมาเฮ็ดปุ๋ย เพราะว่าส่วนที่เฮาใส่เฮาเอาไปให้หนูเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้สวนเฮาก็ปลูกคือกันนะคะ มันสำปะหลัง นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือท่อนพันธุ์นะคะ ท่อนพันธุ์อ้อยที่เฮาสิเอามาปลูกค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีพวกรานะคะ มันจะมีรา มีเพลี้ยนะคะ พี่น้อง ขึ้นตามข้อ ตามลำอ้อยนะคะ เฮาก็เลยต้องเอามาแช่ไตรโคเดอร์มากับน้ำส้มควันไม้ถิ่มไว้ก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ อย่างน้อยๆ กะเพื่อล้างออกละค่ะ พี่น้อง แล้วจั่งค่อยสิเอาไปปลูกนะคะ สำหรับพี่น้องนะคะ ที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการปลูกอ้อยนะคะ ปลูกอ้อยแบบใดดี ปลูกอ้อยแบบใดบ่ดี อันนี้เฮาบ่สามารถเปรียบเทียบให้พี่น้องฟังได้อีหลีนะคะ เพราะว่าเฮาบ่เคยเอาอ้อยมาชั่งใส่กันนะคะ พี่น้อง คือ ถ้าพี่น้องสะดวกแบบใด ให้พี่น้องเฮ็ดไปแบบนั้นเลยค่ะ เฮาลำบากใจที่สิตอบนะคะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นนักวิชาการ เฮาบ่แม่นศูนย์วิจัยนะคะ พี่น้อง เฮาก็เป็นเกษตรกรตัวน้อยๆ นะคะ เฮาตอบได้เฮาก็ตอบ อันไหนที่เฮาตอบบ่ได้เฮาก็ขอบอกว่าเฮาบ่ตอบ เฮาบ่รู้นะคะ พี่น้อง ขอบอกว่าเฮาบ่รู้ กะอย่าคะยั้นคะยอ กะอย่าอิหยังกับเฮานะคะ เพราะว่าสิ่งที่เฮารู้ เฮากะสิถ่ายทอดลงมาในช่อง ถ้าพี่น้องเบิ่งกะสิรู้ว่าเฮาปลูกแบบใด เฮาปลูกแบบร่องหรือเฮาปลูกแบบหลุมนะคะ เฮาปลูกระยะเท่าใด เฮาเว้าสู่คลิปนะคะ พี่น้อง เฮาเว้าเกือบทุกคลิปนะคะ ที่เกี่ยวกับการปลูก การดูแลอ้อยนะคะ อยากบอก อยากชี้แจงให้พี่น้องฟังอยู่ค่ะ แต่มันบ่รู้อีหลีอะค่ะ คือคนบ่รู้ก็คือคนบ่รู้เนาะค่ะ เฮาบ่รู้ว่าอ้อยที่เฮาปลูกแบบหลุมอะ เฮาจะเอามาเทียบกับแบบร่องได้จั่งใด เพราะว่าส่วนมากที่เฮาเฮ็ดอะค่ะ เฮาเฮ็ดมีแต่แบบร่องค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เฮาเฮ็ดมีแต่แบบร่อง แล้วเฮาขายอ้อยอะค่ะ เฮาบ่เคยเอาอ้อยหนึ่งกอมาชั่งน้ำหนัก เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดอ้อยทีละกอค่ะพี่น้อง คือเฮาตัดรวมอะค่ะ เวลามัดก็มัดรวมจั่งซี้ค่ะ ถ้าสิเอามาคั้น ถ้าสิเอามาขายก็ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยตอบในเรื่องพวกอัตราส่วนพวกจั่งซี้บ่ได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่สะดวกใจที่สิตอบพร้อมนะคะ ก็ขอบอกตรงนี้ว่าบ่รู้นะคะพี่น้อง เฮาบ่แม่นนักวิชาการ เฮาเคยบอกไปตลอดนะคะ ว่าเฮาบ่แม่นนักวิชาการ เฮาเป็นเกษตรกร เฮาเฮ็ดแบบใด เฮาถ่ายทอดลงแบบนั้น เฮาก็บอกตลอดนะคะ เฮาบ่แม่นกูรูเรื่องอ้อย เฮาบ่แม่นคนเก่งค่ะ พี่น้องค่ะ คือให้เข้าใจเฮาตรงนี้นำนะคะ เห็นพี่น้องคาดหวังกับเฮาหลาย พี่น้องค่ะ เฮาเป็นเกษตรกร เฮาลองผิดลองถูกมานะคะ เฮาบ่ได้แบบว่าเอาหลักวิชาการมาใช้นะคะ พี่น้อง เฮาเฮ็ดตามความเข้าใจ เฮาเฮ็ดตามสิ่งที่เฮาคิดว่ามันสิดี เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ค่ะ นะคะ ให้เข้าใจตรงนี้นะคะ แจ้งเพื่อทราบไว้ตรงนี้นะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ มื้อนี้กะบ่ได้มีอิหยังค่ะ กะสิมาปลูกอ้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเอาน้ำมานะคะ พี่น้องค่ะ นี่คือท่อนพันธุ์ที่เฮาคัดออกนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องที่เป็น FC ของช่องนะคะ ต้องขอโทษหลายๆ คือมื้อนี้ก็คือแบบว่าอยากระบาย อยากเว้าให้ฟังค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวที่ถ่ายทำต่อไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอจัดการแปลงก่อนนะคะ ค่ะ พี่น้องคะ นี่คือลักษณะท่อนอ้อยนะคะ ที่เฮาวางไปแล้วนะคะ วางในร่องนะคะ พี่น้อง วางในร่องค่ะ เนี่ยค่ะ วางในร่อง ร่องซ้ายมือสุดนั่นกำลังปล่อยน้ำใส่นะคะ ปล่อยน้ำใส่อยู่นะคะ นี่ก็คือเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ ปล่อยน้ำเข้าตอนวางท่อนเสร็จ ตอนนี้คือปัญหาคือว่าน้ำค่ะ พัดท่อนอ้อยไปนะคะ แต่เฮาว่าสิบ่รดตอนนั้นนะคะ คือเฮาสิเหยียบค่ะ พี่น้อง เฮาสิเหยียบ เฮาสิปลูกแบบเหยียบ แต่เหยียบเป็นท่อนแบบนี้นะคะ นี่คือลักษณะท่อนที่วางค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยแบบท่อนนะคะ แล้วก็วางแบบนี้ค่ะ พี่น้อง นี่คือถ่ายทอดให้เบิ่งว่าเฮ็ดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มารอติดตามผลค่ะ พี่น้อง ว่าผลสิเป็นจั่งใดนะคะ ว่าเฮาปลูกแบบนี้แล้วผลลัพธ์สิเป็นจั่งใด อ้อยสิเกิดจั่งใด สิเกิดบ่เกิดจั่งใดนะคะ กะแนะนำ เคยแนะนำลูกค้าไปนะคะ ว่าให้ปลูกวางแบบนี้นะคะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดคือกันค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวประมาณ 7 มื้อ 10 มื้อกะรู้ผลค่ะ ว่าอ้อยสิเกิดบ่เกิดจั่งใดนะคะ เดี๋ยวก็สิมาถ่ายทอดให้เบิ่ง นี่คือวางท่อนเสร็จแล้ว เหลือกลบดินค่ะ แต่เฮาคิดว่าเฮาสิบ่กลบดิน เฮาสิเหยียบให้ท่อนจมน้ำไปนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ท่อนนะคะ นะคะ ท่อนอ้อยเฮาสิเหยียบให้ท่อนจม จมไปแล้วเฮาก็สิบ่กลบค่ะ ก็สิปล่อยเลย ถ้ากลบก็รอเบิ่งตอนน้ำแห้งว่าท่อนพันธุ์มันสิฟูเหนือน้ำหลายบ่ ถ้ามันยังเห็นท่อนแบบนอนโคโลเคเลโดยที่แบบว่าบ่ได้ถมดินเลยจั่งซี้ เฮาก็จั่งสิกลบดินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้ละค่ะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนการปลูกนะคะ ดีก็เอาไปเฮ็ดนำค่ะ บ่ดีก็อย่าเฮ็ดนำค่ะพี่น้อง ที่เอาลงช่องคือถ่ายทอดจากประสบการณ์นะคะ ถ่ายทอดจากประสบการณ์ เฮ็ดแบบใดก็เอาลงแบบนั้นค่ะ ก็บอกต่อได้เท่าที่รู้เท่านั้นนะคะ คนเฮาบ่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ พี่น้อง บ่ได้เก่งทุกอย่างนะคะ วางแบบนี้ค่ะ พี่น้อง วางแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วางไปแบบนี้ค่ะ กะเอาค่ะ บ่ได้วัดค่ะ กะเอาประมาณเมตรหนึ่ง ระหว่างท่อนนะคะ กะเอานะคะ เฮาบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อีหยังมากมายค่ะพี่น้อง เฮาใส่เอาความสะดวกของเฮาเป็นที่ตั้งค่ะ บ่ได้อยู่ในกรอบ บ่ได้อีหยังมากมายค่ะพี่น้อง คือต้องการความเป็นอิสระค่ะ อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือเกษตรกรนะคะ นี่ละค่ะ เดี๋ยวปลูกเสร็จเดี๋ยวจิถ่ายทำให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปลูกก่อนนะคะ อันนี้ย้อนว่าความมักง่ายนะคะ พี่น้อง ย้อนความมักง่าย สิเหยียบท่อนลงเลยค่ะ สิเหยียบท่อนลงดินเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เหยียบท่อนลงดินแบบนี้เลยนะคะ แล้วสิปล่อยน้ำใส่นะคะ เพื่อบ่ให้ท่อนมันลอยนะคะ พี่น้องค่ะ อันใดดีก็เฮ็ดนำ อันใดบ่ดีอย่าไปเฮ็ดเด้อค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปล่อยน้ำใส่ร่องแรกแล้วท่อนมันลอยค่ะพี่น้อง ท่อนร่องสอง ลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งนะคะ นี่คือเหยียบมาเบิดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ระยะห่างนะคะ นี่คือท่อนที่เขาเหยียบมาเบิดแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ พี่น้องค่ะ นี่คือปล่อยน้ำใส่ร่องนี่อยู่นะคะ แล้วมันลอยนะคะ พี่น้อง เนี่ย ต้องรอตอนน้ำเต็ม แล้วก็รอตอนน้ำยุบนะคะ จั่งสิรู้ระยะ จั่งสิวางท่อนใหม่นะคะ เดี๋ยวเฮ็ดร่องต่อไปก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะ นี่คืออ้อยที่เฮาปลูกเมื่อวานนี้นะคะ นี่คือให้น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่มีฝนนะคะ พี่น้องก็เลยต้องให้น้ำนะคะ นี่คือลักษณะอ้อยนะคะ ท่อนใดมันลอยเฮาก็เอาฝังลงดินค่ะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี้ปล่อยระบบน้ำราดนะคะ บ่ได้ใส่ระบบน้ำหยดเนี่ยค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเอาไว้แค่นี้แหละค่ะ พี่น้อง ก็คือบ่เป็นหยังนะคะ ให้ท่อนอยู่แบบนี้ได้นะคะ พี่น้อง บ่เป็นหยัง กบได้นิดน้อย กบไปได้นิดน้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง คือมันซุ่มอยู่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะคะ อันนี้คือเมื่อวานนี้ที่ยังบ่ได้กบลง ตอนเช้านี้เพิ่งมาเอาลงนะคะ ที่ว่าปล่อยน้ำก่อนจั่งเหยียบลงนะคะ ที่นี่มันลอยค่ะพี่น้อง นี่คือระยะห่างนะคะ ปลูกไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าสิเป็นจั่งใดในการเฮ็ด ในการปลูกอ้อยของเฮาที่ปลูกแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ บ่ได้หันตา บ่ได้อีหยัง อันนี้คือปลูกแบบบ่มีหลักวิชาการใดๆทั้งสิ้น เหยียบลงเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งค่ะ แต่ว่าก็มีมดแดงค่ะพี่น้อง มีมดแดง อ้อยมันหอมหวานเนาะค่ะ มดแดงก็ชอบนะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่คือท่อนอ้อยมันลอยนะคะ การกลบดินนะคะพี่น้อง พี่น้องที่กลบอันมิดท่อนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าสิกลบให้เห็นลำไรแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ รอติดตามกันค่ะ อีกประมาณ 7 มื้อค่ะพี่น้อง อีกประมาณ 7 มื้อนะคะ เดี๋ยวสิมาถ่ายทำให้เบิ่งต่อค่ะ คลิปนี้ก็เป็นวิธีการปลูกเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ